สวัสดีครับ วันนี้มาเปิดรายการกับช่อง Tourthaibaan นะครับบนถนนคนเดินนะครับผม ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ นี่ครับ เรากำลังจะเดินทางเข้าไปที่ถนนคนเดินฝั่งของธนาคารกสิกรไทยนะครับ โอ้โห เราอยู่ที่อำเภอฝางนะครับ ถนนคนเดินนี้ ถนนคนเดินมีทุกวันที่เท่าไหร่มีทุกวันอะไรครับ
วันอาทิตย์ครับ
มีทุกวันอาทิตย์นะครับผมอันนี้จัดมาครั้งแรกป่ะครับหรือว่าครั้งที่เท่าไหร่ละ
อ่าน่าจะครั้งครั้งที่เจ็ดอะอาทิตย์ที่เจ็ด
ครั้งที่เจ็ดแล้วใช่ไหมครับผมโอ้โหมีทุกอาทิตย์เลยเนาะ
จะมีจะมีถึงอ่าวันที่ยี่สิบสี่เมษายน
อ๋อครับผม โอ้สุดยอดสุดยอด มีทุกวันอาทิตย์นะครับทางมีทั้งของกินของใช้เนาะ
ครับผมแบ่งเป็นโซนไปครับ
อ๋อแบ่งเป็นโซน
อ่าโซนข้างในเป็นโซนเสื้อผ้าโซนข้างหลังจะเป็นโซนของกิน
ครับผมโอเคเห็นไหมพี่เจ้าหน้าที่เขาดูแลนะฮะอย่างดีโอเคครับผมเที่ยวอย่างปลอดภัยสวมใส่แมสนะครับนี่ครับผม โซนนี้จะเป็นโซนของใช้นะครับ โซนของใช้ โซนของใช้คนมาเดินเรื่อยๆครับผมในอำเภอฝาง ในเขตของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อากาศเย็นสบาย อากาศเย็นสบายสุดยอดครับผม ต้นไม้ก็มีนะ ต้นไม้ต้นไม้บอนดำแบล็กแมจิกนะครับผม ก็มีมีหลายอย่างเลยนะครับมาเดินเล่นกันนะครับที่ถนนคนเดินอำเภอฝาง เหมือนเดิมครับผมคนไทยขาดกันไม่ได้กับลอตเตอรี่นะฮะ นี่ ไอติมโบราณก็มี เริ่มเริ่มแล้วเริ่มมีของกินแล้ว นี่ของกิน smoke ice นะฮะนี่นี่ เป็นขนมแบบว่าเติม liquid ไนโตรเจนนะครับผม นี่
เอาอะไรดีครับลูก เอา อ๋อมาด้วยกัน
กระบองเพชรเล็กๆก็มีนะฮะ ขนมหวานเพียงสิบบาทนะครับหากินได้นะครับที่ถนนคนเดินอำเภอฝางเรา โอ้โหสายหวานแวะมาเลยฮะเพียงกล่องละสิบบาทชิ้นละสิบบาท โรตีสายไหมก็มีครับผมยี่สิบบาทเท่านั้น กับถนนคนเดินอำเภอฝางนะครับ นี่กระเป๋าสวยๆก็มี มากันได้เลยนะครับผมกับถนนคนเดินอำเภอฝางเรา <laughs> มีของเสื้อผ้าเยอะแยะเลยนะครับผม สวยๆงั้นเลยฮะ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ นี่เป็นไงมั่งสวยๆงั้นเลย ครับผม เสื้อผ้าพื้นเมืองก็มีนะครับผม ผมบอกแล้วช่องทัวร์ไทยบ้านของเราเนี่ยพาเที่ยวกัน ดูกับวัฒนธรรมนะครับ นี่ครับผมกับหอยทอดกระทะร้อนบนถนนคนเดินอำเภอฝางนะครับ ยอดสุดยอดของกินเยอะนะครับ ของกินเยอะมาก
เทียนหมูกอะค่ะ
ลูกชิ้นก็มีเห็นไหมเนี่ยไม้ละสิบบาทเอง มาได้เลยลูกชิ้นหมูสะอาดนะครับ
ค่ะ
น่ากินมาก
จัมโบ้หมดไปแล้ว
ๆนี่ย่างกันสดๆเลย ผ่านไปผ่านมาแวะกันมานะครับผม กับลูกชิ้นหมูสุด สะอาดมากสิบบาทเท่านั้น น้ำจิ้มฮ้อนๆเลยครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ปลาทูเข่งก็มีนะฮะแต่ที่นี่ปลาทูตัวน่ากินมาก โอ้โห หมูปิ้งก็มี ข้าวเหนียวหมูปิ้งก็มีนะครับ
ไก่เจ้า
หรือจะเป็นของหวานโอ้โหทับทิมกรอบสุดยอด
เจ้าอันเดียวเนาะ
น่ากินมากถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ค่ะเจ้าบาทค่ะด้านนี้ชุดละสิบนะคะ
สาวเนาะ โอเค ผมบอกแล้ว ถนนคนเดินอำเภอฝางของกินเพียบ พลาดไม่ได้ครับถ้ามาฝางต้องมากินสตรอเบอรี่กัน นี่ครับ มากับช่องทัวร์ไทยบ้านเนี่ยบอกแล้วได้เห็นอะไรแปลกใหม่เยอะแยะมากมายนะครับ สดกรอบจัมโบ้เอเลยฮะ <laughs> ขอบคุณครับขนมเบื้องอะไรเนี่ยทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ โอ้โห อืม ถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบครับ
ถุงละยี่สิบนะครับ ถังแตกก็มีเห็นไหม เจ้าของร้านทำกันสดๆเลยนะครับขอถ่ายหน่อยนะครับพี่
ครับผม
โอ้โห สดสดอันใหญ่ๆมะพร้าวสดสดใส่งาซะด้วย โอ้โหสุดยอดมากครับ ของกินเพียบเลยนะฮะ มะพร้าวอ่อนโอ้โห บ้าบิน อือหือใครเคยเห็นบ้างครับบ้าบินที่อำเภอฝาง ก็มีขายนะครับ นี่นี่ สุดยอดมากเลยครับผม ผ่านไปผ่านมาแวะมานะครับ ครับอาหารพื้นเมืองนะฮะ
ค่ะ
กับอาหารพื้นเมืองอันนี้อะไรเขาเรียกว่าอะไรอะครับ
เรียกว่าข้าวปุงงาค่ะ
อ๋อเป็นของหวานหรือของคาวครับเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ของหวานค่ะ
อ๋อของหวาน
งากับน้ำอ้อยค่ะ
นี่นะครับทำกันสดๆเลย
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห น่ากินมาก นี่โอ้โห โอ้โหน่ากินจริงๆแล้วก็ใส่งาเหรอครับ
อะไรครับ
ใส่งาโรยเหรอฮะ
ครับครับครับ
ค่ะใส่งา
โอ้โห
这里装青椒二十个人
ขายไงครับเนี่ย
แผงละสิบบาทครับ
ถุงละสิบบาทเนาะโอ้โห ผ่านไปผ่านมาแวะมากินกันนะครับเป็น ขนมหวาน น่ากินมากเลยเห็นไหมครับ โอ้โหสุดยอด
ถ้าเป็นยาว
มาไปเดินกันต่อ ข้าวหลามก็มีเห็นไหม ใครบอกว่ามาไกลยัน อำเภอฝางไม่มีข้าวหลามกินมีด้วยข้าวหลามกะทิ เผาเพียงอะไรยี่สิบบาทเท่านั้น โอ้โหสดสดใหม่ๆเลย มาอำเภอฝางแวะมาเที่ยวมาชิมกันได้นะครับผม ของกินเยอะมาก กำลังแกะแล้วฮะกำลังแกะแล้ว ร้อน
โอ้โห
<laughs> สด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 
เดี๋ยวมันมันมาซุกแต่เดี๋ยวมีคิวอยู่
อืม
ข้าบอกอยู่ครับ
เอาอันอันเอาสาม
ก็ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเนอะ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวเมา
อ้อมไหมครับเนาะเอาครับ
ของผมเอาสองกระบอกนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรออยู่
รอได้ไม่เป็นไร
เอาสี่เดี๋ยวเมาครับ
สี่ ห้า
นั่นสี่สี่แปดสองสิบ
ครับ
สิบสองสี่หกแปดสิบ
จะสี่บอก
ครับสองกระบอกนะครับ
ครับครับครับ
นี่ มาเที่ยวอำเภอฝางนะครับ
เอากะทิเอากะทิหรือธรรมดาครับ
ฮะ
เอากะทิหรือธรรมดา
กะทิครับ
กะทิ
ครับ
กะทิเยอะพอแล้วครับ
อ๋อกะทิอันนี้คือไงอ่ะ
อันนี้ธรรมดาครับอันนี้จืดจืด
ข้าวหลามเปล่าๆเลย
อ๋ออันนี้อันนี้ใช่ไหม
อันนี้กะทิครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมเดินมาเอาแป๊บนึงเดี๋ยวจะมีแฟนแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาครับครับ
โอเค
อันนี้จืดจืด
ครับครับครับ
อันนี้จะมีกะทิครับผมมันมัน
มาเที่ยวกันนะครับจะเจอกับข้าวหลามทำกันสดๆเลยกับช่อง Tourthaibaan นะครับ ไปต่อครับผม ขึ้นเหนือมาใครบอกไม่มีปลาหมึกให้กิน ปะโทเต็มเลยครับผม ของกินเยอะของกินเยอะ กับถนนคนเดินอำเภอฝางตำบลเวียงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จังหวัดเชียงใหม่ บอกแล้วอย่าเพิ่งขึ้นแต่ดอยให้ลงมา มานอนที่อำเภอเมืองนะครับแล้วมาเดินถนนคนเดินกันวันอาทิตย์นะครับของขายเยอะมาก หรือจะกินแบบนี้ครับผมเอาไปสดๆไปทำกินที่บ้านเลย อือหือ หมูป่าโอ้โหแม่เจ้า ปลานิลก็มี
เนี่ย
<laughs> ของกินเยอะนะพ่อเนาะ
เยอะ
ของกินเยอะของกินเยอะของกินเยอะ โอ้ทุกอย่างจริงๆ
ไม้จิ้มฟันยันเรือรบ
นู่นครับมียันสุดซอยเลย โอ้โห ทาโกะ ทาโกะทำกันสดสด
ของขั้นเทพจ้า
ทาโกะอะไรนะครับ
ขั้นเทพค่ะ
ขั้นเทพนะครับ
อ่า
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับผม
ตลาดนัดฝางค่ะ
ตลาดถนนคนเดินใช่ไหมฮะ
ถนนคนเดินฝางค่ะ
อำเภอฝางนะครับจังหวัดอะไรครับ
ค่ะ เชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่เจ้าโอเค
เจ้า
เมืองฝางเมืองฝาง
ตี๋อ้วนรับประกันคุณภาพค่ะ
อือหื อผ่านไปผ่านมามาแวะกินกันนะครับทาโกะราคาไม่แพงด้วยนะครับ
ค่ะไม่แพงค่ะ
โอ้โ
มาแล้วอย่ามาลืม
ลูกละห้าบาทเอง
ห มาเที่ยวมากินกับช่อง Tourthaibaan ของเรานะครับมาได้เลยนะครับผม
ใครมาแล้วจะไม่ลืมเมืองฝาง
ทาโกะใหม่ๆสดๆเลยครับผม นี่สดๆใหม่ๆทำกันแบบ หอมๆเลย ไปไปกันต่อนะครับ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย โห
เนื้อวัวเนื้อควายเจ้า
เนื้อวัวเนื้อควายอืมแบบสุกแล้วเหรอแม่กินได้เลยเหรอ
เจ้าพร้อมกินเจ้า
อ๋อพร้อมกินเลยนะครับผม นี่ร้านนี้เลยขนมจีนสิบห้าบาท สิบห้าบาทนะครับก็มีนะครับสิบห้าบาทขนมจีนหากินได้นะครับผมที่ถนนคนเดินอำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ น้ำเงี้ยวน้ำกะทิน้ำยาป่าเขียวหวานแกงเผ็ดแกงปลาแกงปลานะครับ โอ้โห นี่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 
ขอบคุณนะคร
หัลายคนจะมากินกันนี่นี่เลยน้ำเงี้ยว
บ
น้ำเงี้ยวเพียง สิบห้าบาทเท่านั้น โอ้โห ถ้าได้เข้ามาแล้วนี่แบบโดนเลยฮะสตรอเบอรี่สดๆอือหือเก็บจากสวนเลยเก็บมาจากที่ไหนครับ
ได้ค่ะก็มา
ดอยอ่างขางเลยนะครับอันนี้อันนี้ลงมาจากดอยใช่ไหมครับโอ้โห เห็นไหมไม่ต้องไปขึ้นบนดอยกันบ่อยนะครับลงมากินข้างล่างก็มี สดสะอาดเหมือนกันถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยยี่สิบ
ถุงละยี่สิบหรือถุงละซาวนะครับ โอ้โหพี่ๆเกษตรกรเขาเก็บลงมาขายข้างล่างเลยนะครับ จัมโบ้ก็มีโอ้โหกล่องอะไรเนี่ย
ตัวละห้าสิบ
กล่องละห้าสิบบาท จัมโบ้ใหญ่มาก เมื่อเช้าเรากินกันไปเต็มที่เลยฮะ สดกรอบแน่นอน สดสดจากเกษตรกรก็มีนะฮะ โอ้โห ขอบคุณครับ
หมูนะ
อันนี้เรียกว่าอะไรครับเนี่ย
ยำเตาเจ้า
ยำเตาค่ะ
ยำเทา
ยำเตาค่ะ
ยำเตา
เตา
สลายเมืองเหนือ
โอ้โหสาหร่ายเมืองเหนือ ถ้าเป็นอีสานก็จะเป็นเทา
เจ้า
ลาบเทา โอ้โห ผมมาจากโซนอีสานเลยลาบเทา
อ๋อลาบเตา
ครับผม ที่นี่อันนี้คือ ยำเตา
เจ้า
โอ้โห เป็นอาหารเหนือโดยตรงแท้ๆเลยนะฮะ
นี่แกงหอยนี่ซาบเขือ
อือหือ สุดยอดครับผม นี่ครับสำหรับใครที่มาเชียงรายแล้ว อยากโดนอาหารเหนือนะครับผมเชียงใหม่เชียงรายเนี่ย มีอาหารบ้านๆเยอะเลยนะฮะ โอ้โหอ้าวขายดีขายดีครับ
เจ้า
ทำไข่นกกระทากันแบบสดๆเลยนี่เป็นยังไง ขนมครกไข่นกกระทานะฮะ อือหือ งาน handmade เลยครับผมอยากได้แบบยามาตูมหรือแบบสุกๆสั่งแม่ค้าได้ กับถนนคนเดินอำเภอฝาง
<laughs>
โอ้โหขายกล่องเท่าไหร่ครับเนี่ย
กล่องละยี่สิบค่ะ
กล่องละยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับชื่อขนมว่าอะไรครับเนี่ย
อ๋อสองถ้วยกะครับ
งาค่ะ
ขนมอะไรนะฮะ
ใส่บ่ครับ
ปูงา
อ๋อ
ใส่พริกไทยตัวเนอะใส่พริกไทยเลย
เป็นขนมทางเหนือนะครับ เดินไปไหนก็จะมีผักสดๆแบบนี้มาตลอดเลยนะครับจากเกษตรกร โอ้โห ปลอดสารพิษแน่นอนครับผม อืม บาร์บีคิวน่ากินเลยครับผม อย่าลืมนะครับเพื่อนๆที่ดูติดตามรับชมพวกเรานะครับ ฝากติดตามช่อง Tourthaibaan ด้วยนะครับ นี่นะครับบาร์บีคิวร้อนๆทำใหม่สดๆมะเขือเทศนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยฮะอยู่ในเหนือเราเนี่ยแหละ ขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่นะครับเป็นการแสดงของเด็กๆนะครับที่ถนนคนเดินนะครับผม อำเภอฝางนะครับ กล่องสมทบทุนการศึกษานะครับผมน้องมาโชว์เล่นบัลเล่นะครับ นี่ครับผมกับกุ้งเต้นชุดละหกสิบบาทนะครับ กุ้งเป็นๆกันเลยนะครับจะสั่งแบบแยกชุดก็ได้หรือจะยำต่อสดเลยก็ได้นะครับ ขายดีขายดีครับผมพ่อค้า
ครับผมครับทั้งแยกทั้งยำครับ
ต้องแยกน้ำยำโอ้โห สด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 แซ่บแซ่บเห็นแล้วน้ำลายไหลกันเลยนะฮะ กุ้งเต้นหากินได้นะครับผมที่ถนนคนเดินอำเภอฝางนะครับจังหวัดเชียงใหม่ของเรา นี่นะครับ ของดีประจำเมืองเหนือของเรา เรียกว่าอะไรครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ปูอ่องครับ
ปูอ่อง
ครับอ่องปูนะครับ
อือหื อปูอ่องหรืออ่องปูนี่ ยี่สิบบาทเองนะครับผมกับสามสิบบาทกระดองใหญ่นี่ลูกค้าอยู่นี่เลย แล้วเอาอีกแล้วเจออาหารเหนืออีกแล้วเห็นไหมเห็นไหม เจออาหารเหนืออีกแล้ว มาเหนืออำเภอฝางพลาดไม่ได้เลยครับนี่เลยผม อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ยำหนังฮอ
ยำหนังค่ะ
อ๋อยำหนังอุ้ย นี่ใครเนี่ยโอ้โหสวัสดีครับฝากช่องอะไรฝากช่องอะไร
สวัสดีครับ วิตา Channel ครับผม
โอเค แล้วคุณแม่ล่ะลูก
นู้น
อืม
มา
ไปเรียกคุณแม่มาซื้อไอ้นี่ให้ให้ให้ป้าหน่อย ไปซื้อมาซื้อนี้พ่อไม่มีตังค์เลย
กี่บาทกี่บาท
ฮะ
กี่บาท
หนูมีเหรอ
กี่บาทครับผม
ถุงอันใดเจ้าถุงซาบาทเจ้า
เอาถุงหนึ่งครับผม
ถุงซาวบาทอ่าวิต้าจ่ายตังค์
เอาถุงเดียวว่าสองถุงเจ้า
ถุงหนึ่งครับ
ถุงเดียวครับผม
เป็นหนังเป็นหนังเป็นหนังอะไรครับ
หนังควายค่ะ
หนังควายโอ้โหหายากสุดๆผมบอกแล้ว ไม่ต้องจี่ไม่ต้องอะไรเลยได้กินเลยครับผม นี่นะฮะมันจะเป็นวุ้นๆนะครับผมเป็นเยลลี่นะฮะ กินได้เลยอร่อยมาก เป็นอาหารเหนือแท้ๆเลยนะครับผมฝากด้วยนะครับกับช่อง Tourthaibaan ของเรายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม
อย่าลืมกดติดตามนะครับ
แล้วก็ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยโอเคครับไปกันต่อ ครับผม
กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ด้วยนะครับ
ให้กับช่อง
ให้กับช่อง
ทัวร์ไทยบ้านด้วยนะคร
ทัวร์ไทยบ้าน ครั
บัโอเค
บ
ขอบคุณครับ